ไม่เด็กเขาตัดผมสั้นหรือผมยาว
เด็กนักเรียนอ่ะ
อ๋อกลืนๆกันไป
อืม ใช่
ทั้งชายทั้งหญิง เป็นคุณครูใช่ไหม
ใช่
ครูเปรี้ยว
เราก็จะ
ซอยสั้น ตัดเสร็จแล้วก็จะได้ทรงประมาณนี้นะคะ วิธีตัดมีตลอดทั้งคลิปค่ะ สำหรับเคสนี้นะคะ มาด้วยเรื่องผมยาวแล้วนะคะ ผมชี้ฟูไม่เข้าทรงค่ะ ต้องการที่จะมาตัดผมนะคะ ซอยสั้นๆค่ะ บอกผมฟูแล้วนะคะ ดูแลยากค่ะ เซ็ตไม่เข้าทรงนะคะ พี่ศรีก็จะขึ้นทรงในส่วนของด้านหลังค่ะ สร้างความทุยก่อนนะคะ ด้วยความที่เป็นคนผมน้อยผมบางนะคะ เวลายาวผมก็จะฟูค่ะ ก็จะไม่เข้าทรงนะคะ พี่ศรีก็จะตัดส่วนของด้านล่างค่ะ แนบกับศีรษะนะคะ เพราะว่าให้เกิดความทุยค่ะ ผมน้อยนะคะ เราตัดสั้นนะคะ ก็สามารถที่จะทำให้ทุยได้นะคะ โดยตัดด้านหลังแนบๆ ส่วนตรงเชื่อมนะคะ ผมยังไม่ยาวมากนะคะ เราก็จะไม่ตัดออกนะคะ เราก็จะใช้วิธีสโลปเอาค่ะ ในส่วนผมที่ชี้ๆนะคะ เก็บขอบส่วนของด้านล่างค่ะ เพื่อให้เกิดความทุยที่ชัดเจนขึ้นนะคะ ผมส่วนที่ชี้ๆนะคะ พี่ศรีก็ใช้ปัตเตอร์เลียนนะคะ สโลปแล้วก็เก็บขอบค่ะ ไล่ผมเยอะนะคะ พี่ศรีก็จะใช้ปัตเตอร์เลียนไถออกไปเลยค่ะ หลังจากเราขึ้นทรงเก็บขอบเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะได้เห็นขอบทรงนะคะ ที่สั้นสวยงามพอดีค่ะ ตัดด้านหลังนะคะ แนบๆค่ะ ให้เชื่อมกับความทุยนะคะ ที่เราตัดไว้ค่ะ ด้วยความสละของศีรษะนะคะ ก็จะทำให้เราเห็นหลังทุยค่ะ เพิ่มมากขึ้นนะคะ ทรงผมซอยสั้นค่ะ ด้านหลังทุยนะคะ ตัดสั้นให้ผมดูหนานะคะ ลดการชี้ฟูดูแลง่ายๆค่ะ หลังจากขึ้นทรงส่วนของด้านหลังเสร็จเรียบร้อยนะคะ พี่ศรีก็แต่งทรงในส่วนของด้านหน้าค่ะ กำหนดความยาวนะคะ รอบนี้ด้านหน้าพี่ศรีก็จะเอาสั้นหน่อยนะคะ บอกลูกค้าไปแล้วค่ะ ลูกค้าบอกเพิ่งตัดไปสองเดือนค่ะ เสียทรงอีกแล้วค่ะ เพราะว่ายาวนะคะ สั้นไม่กลัว กลัวยาวค่ะ สำหรับผมซอยสั้นนะคะ บางคนอาจจะสงสัยว่าจะเซ็ตทรงยังไงนะคะทุกคน เพราะว่าผมมีน้อยเดียวนะคะ สระผมเสร็จนะคะ เป่าพัดลมให้แห้งค่ะ เป่ากระจุยกระจาย เป่าย้อนโคนได้ค่ะ หลังจากเป่าให้แห้งเสร็จเรียบร้อยนะคะ เราสามารถใส่เจล ใส่แว็กนะคะ ใส่ตัวจับรอนในส่วนของปลายผมได้ค่ะ แล้วเราอยากได้ทรงไปทางไหนนะคะ เราก็จัดแต่งตามที่เราต้องการเลยค่ะ กำหนดความยาวส่วนของด้านบนค่ะ หลังจากได้ความยาวส่วนของด้านบนแล้วนะคะ พี่ศรีก็จะตัดตัดเชื่อมมาหาส่วนของด้านข้างค่ะ ทั้งสองข้างทำเหมือนกันนะคะ ซอยสั้นหลังทุยค่ะ ตัดสั้นลดการชี้ฟูดูแลง่ายๆนะคะ ทรงผมซอยสั้นค่ะ ตัดเชื่อมส่วนของด้านข้างทั้งสองข้างค่ะ โน้มมือไปตามแนวของศีรษะนะคะ หาฐานบนฐานล่างค่ะ ตัดตรงกลางออกนะคะ ทรงผมซอยสั้น ตัดสั้นๆ เน้นสบาย ดูแลง่ายๆนะคะ สระเสร็จนะคะ เช็ดแห้งๆค่ะ ซับแห้งๆนะคะ ก็เข้าทรงแล้วค่ะ กำหนดความยาวส่วนของด้านหน้าค่ะ ตัดเชื่อมนะคะ วางมือไปตามแนวของศีรษะค่ะ เพื่อกำหนดความยาวส่วนของด้านบนค่ะ ได้ความยาวส่วนของด้านบนนะคะ เราก็จะตัดเชื่อมในส่วนของด้านข้างค่ะ หาฐานบนฐานล่างนะคะ ตัดตรงกลางออกค่ะ ทรงผมเปลี่ยนหน้าก็เปลี่ยนนะคะทุกคน มีคนเคยถามพี่สีว่าถ้าเราตัดสั้นหน้าเราจะใหญ่ไหมนะคะ พี่สีก็จะถามว่าแล้วเวลาผมยาวทำยังไงไว้ รวบหรือปล่อย ส่วนใหญ่ลูกค้าก็จะบอกว่ารวบนะคะ พี่สีก็บอกว่าเวลาผมยาวเรารวบนะคะ ก็จะเห็นหน้าเราชัดเจนนะคะ เราไม่เห็นต้องกังวลว่าหน้าเราจะใหญ่หน้าเราจะเล็กเลยค่ะ แต่การตัดสั้นนะคะ บางทีนะคะ เขาก็จะเคลียร์แก้มเรานะคะ ก็จะปิดปิดแก้มด้านข้างเรานะคะ ก็จะทำให้เราดูหน้าเรียวค่ะ เพราะฉะนั้นผมสั้นหรือผมยาวนะคะ เปิดหน้าก็ไม่ต้องซีเรียสค่ะทุกคน เวลาเราเอ่อตัดสั้นเปิดหูนะคะ ก็เหมือนกับเรารวบรวบผมนั่นแหละค่ะ เราก็ยังอยู่ได้นะคะ ไม่เห็นเราจะเครียดเลยค่ะ ตัดเสร็จเรียบร้อยค่ะ ทรงผมซอยสั้นนะคะ ตัดสั้นลดการชี้ฟูดูแลง่ายๆนะคะ เวลาสระเสร็จก็เป่าให้แห้งนะคะ โคนจะพองค่ะ ผมก็จะเข้าทรงเลยค่ะ ตัดสั้น
โล่งหัวเลย ยาวไม่ได้เลย จะไว้ยาวกว่าเขาหน่อยก็ไม่ได้เลย มันไม่ใช่ตัวเราใช่ไหม
มันไม่ใช่ละ